แบบไหนนะครับอาจารย์ช.โชติวงศ์เพ็ญประสิทธิ์จาก Quest Aspen นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วอาจารย์ช.สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีครับ
เชิญครับอาจารย์ช.ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับมาดูนะครับวันนี้ท้ายที่สุดเนี่ยเซตของเราก็พักอย่างที่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าเราขึ้น overbought มาหลายวันแล้วเรื่องอาการพัก ระหว่างทางขึ้นเนี่ยอันนั้นปกติที่ควรจะเป็นนะครับแต่ก็ตามนะครับถือว่าวันนี้เซตก็มีแรงสู้พอสมควรนะครับเพราะตอนแรกเราลงไปเนี่ยต่ำสุดเราลงที่1478นะครับตอนนี้เราเด้งมาที่1485แต่ยังลบอยู่นะครับยังลบอยู่ประมาณ8จุดหรือประมาณ 0.54% โดยประมาณนะครับตลาดหุ้นเอเชียมีทั้งบวกทั้งลบนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลบกันก็มีบวกอยู่แค่3ประมาณ3ประเทศนะโดยประมาณดาวโจนส์ฟิวเจอร์ยังคงบวกอยู่นะครับบวกกันประมาณ60จุดนะครับแต่ก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราเห็นกันเกือบทุกวันและเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันคือ ชาติของซื้อสุทธิเป็นหลักล้านครับเมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อสุทธิ 4,800 กว่าล้านนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตราบใดที่ต่างชาติยังไหลเข้าไม่หยุดเนี่ยหรือจะมีการสลับขายบ้างแต่ซื้อมากกว่าขายเนี่ยโอกาสที่เซ็ตจะพักตัวชั่วคราวและขึ้นต่อเนี่ยยังคงมีความเป็นไปได้มากอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาดูในภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่ที่เรามาดูกันนะครับเรามาดูภาพของตัวดาวโจนส์กันนะครับว่าส่งของดาวโจนส์เนี่ยวันนี้เห็นลบกัน200กว่าจุดเนี่ยการของดาวโจนส์เป็นยังไงนะครับการดาวโจนส์จะเห็นนะครับตอนนี้ก็ลงมาปริ่มๆตรงแนวเดิมอีกแล้วนะครับตรงแนวค่าเฉลี่ย25วันอีกแล้วรอดมาได้ทีนึงแล้วนะครับล่าสุดเมื่อวันก่อนที่ลงมาแนวรับค่าเฉลี่ยระดับ25วันตรงที่13กุมภาพันธ์รอบนี้ลงมาใหม่ในรอบนี้สำคัญครับเพราะว่าต้องรีบเด้งนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบเด้งเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสวยแล้วเพราะว่าถ้าวันนี้คงลงต่อเนี่ยจะเป็นการปิดใต้ค่าเฉลี่ย25วันนะครับเพราะตอนนี้อยู่ตรงค่าเฉลี่ย25วันพอดีและภาพใหญ่ที่เราเห็นตรงนี้เราจะเห็นภาพของการที่ดาวโจนส์มีภาพของการสร้างยอดเตี้ยลง ถ้า มีอาการหลุดเน้นตัวเลขสำคัญเลยว่าปิดใต้ 49,000 ในเช้าวันเสาร์เนี่ยอันนั้นไม่สวยเท่าไหร่มันเป็นภาพของการทำ new low ทันทีแล้วก็ไม่ดีเลยเพราะว่าหลุดใต้ 49,000 โอกาสที่จะลงมาหาใกล้ๆฐานเดิมใกล้ค่าเฉลี่ย70วันแถวตรง 48,500 อาจเกิดขึ้นและนั่นหมายถึงว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงขาลงได้ถ้าแนวรับ 48,500 ใกล้ๆตรงนี้รับไม่อยู่เนี่ยอันตรายเลยนะครับแต่ให้ดีคือรีบเด้งซะก่อนเลยตัดปัญหานะครับ ส่วน SET Index ล่ะ SET Index เองนะครับถ้าเรามาดูจะเห็นนะครับว่า SET Index เองในภาพหลักเนี่ยจะเห็นภาพของการพักตัวที่บอกนะครับเพราะว่ามันเคย เรียกว่าอาการนี้เคยเกิดแล้วคืออาการที่ว่าขึ้นไปแรงๆสุดท้ายก็มีการชะลอตัวหรือพักตัวรอบที่แล้วเนี่ยเราปรับตัวแค่วันเดียวนะครับแล้วปรับตัวแบบที่ว่าไม่ยอมที่จะลงลึกเลยแค่ปรับแป๊บๆแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับถ้าเรามาดูอีกภาพหนึ่งเห็นชัดว่าการปรับรอบที่แล้วเนี่ยก็ลงมาใกล้ๆแถวค่าเฉลี่ย5วันนั่นเองแล้วก็ขึ้นต่อนะครับรอบนี้เรามาดูนะครับว่าแนวรับค่าเฉลี่ย5วันจะรับอยู่ไหมค่าเฉลี่ย5วันอยู่แถว1470นะครับก็ต้องมาดูกันต่อถ้าเป็นแบบทรงเดิมก็ อย่าหลุด 1470 ดีสุดนะครับถ้ากรณีที่ย่อต่อนะครับ ถ้าเก่งกว่านั้นคือ วันนี้ย่อวันเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็ เร่งขึ้นต่อเลยอันนี้คือเก่งมากเลย แต่ถ้าปิดใต้ 1470 เมื่อไหร่อาจจะปลายสัปดาห์หน้าถ้าเกิดย่อลงมาแล้วปิดใต้ 1470 เมื่อไหร่อันนั้นคือไม่ค่อยสวยละเพราะว่าการย่อตัวต่อหลังจากปิดใต้ 1470 เนี่ยอาจจะล่วงต่อไปถึงระดับค่าเฉลี่ย 25 และค่าเฉลี่ย 10 วันนะ10 วันค่า 10 วันอยู่ประมาณแถวใกล้ๆ 1440 โดยประมาณนะครับ
นะครับ
ถ้าพูดถึงต่างชาติและกองทุนล่ะต่างชาติและกองทุนในตอนนี้นะครับถ้าเรามาดูทรงกราฟก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับทรงเดิมคือต่างชาติจะซื้อมากกว่าขายอยู่แล้วนะครับรอบนี้ที่บอกนะครับทรงการขึ้นรอบนี้เนี่ยทรงของเซ็ตเนี่ยคล้ายกับทรงการซื้อสะสมต่างชาตินะครับที่กองทุนเองก็ยังรินขายมาตลอดนะครับมีซื้อสับบ้างแต่ก็ขายมากกว่าซื้ออยู่เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยตัวหลักหรือเมนสำคัญที่ทำให้เซ็ตไปต่อได้คือต่างชาติแหละหลังจากเงินต่างชาติยังไหลเข้าไม่หยุดเนี่ยโอกาสที่เซ็ตจะทรงตัวได้แพ็กตัวสั้นๆไปต่อจะมีความเป็นไปได้มากนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวค่าบาทกันบ้างนะครับว่าค่าบาทเองวันนี้อาการเป็นยังไงนะครับ ค่าบาทวันนี้ถ้าเทียบกันวานแล้วค่าบาทวันนี้มีสถานการณ์ที่ว่าเมื่อวานนี้อยู่ที่ปิดที่ 31.17 นะครับตอนนี้ที่ 31.20 ก็คือมีการอ่อนค่ามาเล็กน้อยแต่ก็ตามเนี่ยณตอนนี้มันเป็นการชนแนวต้านนะครับกำลังทดสอบอยู่ว่าแนวต้านระดับ 10 วัน 25 วันจะผ่านได้หรือเปล่านะครับพูดง่ายๆว่าถ้ามันจะอ่อนค่าต่อเนี่ยมันต้องผ่านแนวต้าน 10 วัน 25 วัน แล้วก็ไปต่อที่แนวต้านอีกแนวนึงคือค่าเฉลี่ย 75 วันอยู่แถวประมาณ 31.5 31.6 โดยประมาณนะครับซึ่งตรง SET50.6 ก็เป็นแนวสำคัญอยู่ที่ต้องลุ้นกันต่อว่าถ้ามันจะเปลี่ยนเป็นอ่อนค่า 31.6 มันต้องผ่านให้ได้ก่อนและถ้าจะอ่อนค่าแบบที่ชัดๆเนี่ยก็คือการผ่านยอดที่อยู่ใกล้ 32 นี่แหละนะครับส่วนกรณีจะพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นอ่อนค่าแบบชัดๆเลยแล้วเป็นการอ่อนค่ายาวเนี่ยก็คงพ้นแนวต้านค่าเฉลี่ย2วันแถวประมาณ 31.3 ประมาณ 32.1 32.2 ตรงแนวนี้ต้องผ่านให้ได้มันถึงจะเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มชัดเจน ในภาพปัจจุบันยังมีโอกาสเป็นแค่วิ่งออกข้างไซด์เวย์นะครับตอนนี้ถ้าดูกรอบบนเนี่ยก็จะเห็นว่ากรอบบนอยู่ใกล้ 31.6 แล้วกรอบล่างก็อยู่ตรงฐานล่าสุดเนี่ยฐานอยู่ 30.8 เนี่ยว่าจะดูว่ามันจะแกว่งแล้วเลือกข้างไหนในกรอบที่แคบๆตรงนี้นะครับ ส่วนตัวน้ำมันนะครับน้ำมันมาดูสิครับว่าความกังวลเรื่องสงครามทำให้น้ำมันไปต่อไหมก็ต้องบอกนะครับว่าน้ำมันเนี่ยเมื่อวาน2วันเนี่ยขึ้นมาแรงนะครับวันนี้น้ำมันก็มีการชะลอตัวแต่ราคาก็ถือว่าใกล้เคียงเมื่อวานนะครับเมื่อวานปิดที่น้ำมันเบรนท์อยู่ที่ 71.83 วันนี้ที่ 71.76 ก็เป็นพักตัวย่อเล็กน้อยนะครับก็ยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่ดีสำหรับตัวน้ำมันนะครับน้ำมันเองถ้าจะเปลี่ยนเป็นขาลงอันดับที่1เลยเราจะต้องเห็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ย10วันก่อนหลุดใต้69ก่อนจาก69เนี่ยแนวถัดไปอยู่แถว68 68นะครับไปอยู่แถว66โดยประมาณแล้วก็ถ้าจะพลิกผันเป็นขาลงเลยคงต้องหลุดล่างเลยคือหลุด64ถ้าหลุด64เนี่ยคงมีโอกาสสูงที่เป็นขาลงแต่สังเกตนะครับเป็นยากเหมือนคนตอนนี้อยู่71นะครับ70กว่าโอกาสหลุด64ยังยากเลยนะครับ พักตัวชั่วคราวระหว่างทางมีความเป็นได้แต่การปรับขาลงยังยากอยู่สำหรับตัวน้ำมันเบรนท์นะครับ ส่วนตัวของ ทองบ้าง ทองต้องบอกนะครับว่าท่านที่เขาเรียกว่าลุ้นทองอยู่คงจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะช่วงนี้ทองไม่ค่อยไปไหนนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าทองเนี่ยก็แกว่งอยู่ประมาณแถวเนี้ยนะครับอยู่ใกล้ค่าเฉลี่ย10วัน25วันขึ้นก็ขึ้นไม่มากลงก็ลงไม่มากนะครับคนที่คนจะเล่นสั้นประเภทวันเดียวจบเนี่ยคงมีการซื้อขายได้หลายรอบเหมือนกันเพื่อแกว่งขึ้นแกว่งลงแต่คนที่หวังจะถือแล้วหวังให้ขึ้นนานๆขึ้นไกลๆเนี่ยก็คงลำบากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันไม่ยอมไปไหนแต่ก็ดีอยู่นะครับถึงแม้ไม่ไปไหนแต่ก็ตามก็ยังเหมือนจะต่อสู้อยู่ก็จะสร้างกรอบเป็นสามเหลี่ยมอยู่ยังไม่ขึ้นยังไม่ลงไกลและท้ายสุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเดือนมีนาเนี่ยแหละครับก็คงจะเห็นชัดว่าจะเลือกว่าจะขึ้นหรือลงทางไหน ซึ่งถ้าดูกรอบบนถ้าเลือกขึ้นเนี่ยเราก็ดูแถวยอดเก่าแถว 5,100 กว่าๆเนี่ยนะครับถ้าผ่าน 5,100 กว่าขึ้นไปได้นั้นเลือกขึ้นแหละนะครับแต่ถ้าเขาไหลลงมาล่างเนี่ยนะครับให้ระวังว่าการหลุดใต้ประมาณ 4,800 หลุดใต้ประมาณ 4,600 หรือถ้าชัดๆเลยว่าลงยาวเนี่ยคือหลุดใต้ 4,500 เนี่ยก็คือกรณีของการที่จะปรับขาลงขาลงจะเริ่มจากการที่หลุดใต้ 4,800 ก่อนแล้วใต้ 4,700 ตามด้วย 4,600 แล้วก็ท้ายสุดถ้าลงแบบยาวๆเลยก็ 4,500 นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังห่างไกลพอสมควรนะครับอย่างตอนนี้มีโอกาสลุ้นว่ามันมีโอกาสจะเลือกได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ส่วนตัวของ Bitcoin บ้างนะครับ Bitcoin ตอนนี้เข้ามาดูกันเห็นว่า Bitcoin เนี่ยไม่เหมือนทอง Bitcoin เนี่ย ลุ้นยากเลยเพราะว่า Bitcoin เป็นขาลงนะทั้ง Day ทั้ง Week ทั้ง Month แต่ก็ตามเนี่ยถึงแม้จะเป็นขาลงทั้ง Day Week Month แต่ช่วงตั้งแต่ประมาณ ต้นเดือนกุมภาพันธ์มาเนี่ย Bitcoin ก็เหมือนกับจะพยายามประคองตัววิ่งออกข้างนะครับตอนนี้เหมือนกับพยายามจะทรงตัวให้ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าเขาจะประคองตัวได้และสร้างฐานยกสูงและเริ่มฟื้นตัวไหมซึ่งตอนนี้ถ้าจะฟื้นตัวระดับหนึ่งเลยเนี่ยจากตรงนี้ 67,400 เนี่ยเขาต้องผ่านระดับ 70,000 ให้ได้ก่อนนะครับจาก 70,000 ผ่านให้ได้ก่อนแล้วค่อยผ่านประมาณ 76,000 78,000 ตามลำดับมันถึงจะเป็นภาพของการค่อยฟื้นตัวนะครับจาก 78,000 หรือ 80,000 เนี่ยถัดไปก็คือวิ่งไปหาระดับเกือบ 90,000 ผ่าน 90,000 ไปได้นั่นก็เบาใจว่าโอกาสฟื้นกลับขึ้นถึงจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้ายังไม่พ้น 80,000 เนี่ยต่อให้การเด้งเนี่ยยังมีการสูงเป็นการเด้งสั้นนะครับส่วนกรณีถ้าไม่ดีเนี่ยเราเห็นการหลุดใต้ฐานประมาณ 65,000 ลงมาจาก 67,000 กว่าๆเนี่ยหลุดใต้ 65,000 อันเริ่มไม่ค่อยดีแต่ถ้าเขาหลุดใต้ 60,000 เนี่ยจบกันถ้าว่าบอกขาลงไม่จบง่ายเพราะทำนิวโลต่ำกว่าฐานเดิมนั่นเองนะครับ เอาล่ะมาดู7นางฟ้ากันบ้างนะครับ7นางฟ้า7นางฟ้าเนี่ยถ้ามาดูเนี่ยช่วงนี้7นางฟ้าเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง7นางฟ้านะครับในภาพหลักเนี่ยเราเห็นเลยว่าดาวโจนส์ตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่ก้ำกึ่งกันว่า จะล่วงลงล่างหรือเปล่านะครับ การที่โจนส์ก้ำกึ่งล่วงลงล่างเนี่ยเรามาไล่ดูหุ้นกันนะครับเริ่มจากหุ้นที่ไม่สวยไม่ดีก่อนไอ้พวกไม่สวยไม่ดีเนี่ยแล้วก็ ประเภทที่แยกบาดาวโจนส์ชัดเจนเนี่ยตัว main หลักเลยคือ Microsoft ครับ Microsoft เป็นตัวที่เกิด Dead Cross ต่อเนื่องกันมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็น Dead Cross อยู่และอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทั้ง 10 วัน 25 วัน แต่ Microsoft ตอนนี้ก็พยายามที่จะประคองตัวไม่ทำ new low ต่ำกว่าฐานเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นว่าเขาจะสามารถสร้างฐานตัว W แล้วค่อยไต่ตัวเหนือค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันได้ไหม ตอนนี้ก็อาจจะต้องลุ้นพอสมควรเพราะว่าถึงเด้งมาถ้าไม่ผ่านค่าเฉลี่ย 10 หรือ 25 วันขึ้นไปเนี่ยอาจแค่เด้งสั้นหรือเปล่าอยู่ดีสำหรับตัว Microsoft นะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับที่เป็นภาพของการเกิด Dead Cross เหมือนกันนะครับก็คือตัวของ Tesla ครับ Tesla ตอนนี้ยังเป็น Dead Cross อยู่นะครับเส้น 10 วันแต่ใต้ 25 วัน แต่การ Dead Cross ของเขาเนี่ยเพิ่งมาเป็นตอนช่วงต้นปีนะครับไม่เหมือนตัว Microsoft ที่เป็นกันมาหลายเดือนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตัว Tesla เองเนี่ย อาการที่เห็นนี่คือหลุดใต้ค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันเป็น Dead Cross อยู่นะครับตอนนี้ยังเล่นใต้ค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันอยู่ ตอนนี้ต้องลุ้นกันว่าจะสร้างฐานและทรงตัวได้ไหมนะครับสำหรับตัว Tesla ตัวถัดมานะครับที่มีภาวะที่ค่อนข้างที่จะดูไม่ดีก็คือตัวของ NVIDIA เนี่ยเป็นภาพจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึงกับเป็นขาลงแบบชัดหรอก แต่เป็นภาพของการซิกแซก sideway ในกรอบกว้างนะครับ บางครั้งก็พ้นค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันบางครั้งเล่นใต้เฉลี่ย 10 วัน 25 วันบางทีก็เกิด Golden Cross บางทีก็ Dead Cross แต่ก็เป็นภาพสลับไปสลับมาเห็นว่ากรอบกว้างมากนะครับ ถ้าขึ้นพ้นกรอบบนยอดนี้ได้เมื่อไหร่อันนั้นคือเลือกขึ้นแหละ แต่ถ้าหลุดกรอบล่างด้านล่างเนี่ยสองฐานนี้ลงมานั่นคือเลือกทางลง ก็คือแกว่งกว้างสมควรนะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่เริ่มมีอาการน่าเป็นห่วงนะครับ ก็คือตัว Apple Apple เนี่ยเดิมทีฟื้นตัวทำท่าจะเป็นการเริ่มขึ้นรอบใหม่เป็น Golden Cross เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ายืนไม่ได้นะครับ ตอนนี้หลุดมาใต้ค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันอีกครั้ง แล้วทำท่าว่าจะเกิด Dead Cross อีกหนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเฝ้าดู Apple ให้ดีนะครับเพราะ Apple เนี่ยอาจจะเป็น Dead Cross อีกหนและใกล้แล้วนะครับ เอาละมาดูตัวดี 3 ตัวกันบ้างครับ ตัวที่ดี 3 ตัวถ้ามาดูเราจะเห็นนะครับว่าก็เป็นตัวเดิมๆที่เราดูไว้เอาตัวเก่งสุดก่อน Google เนี่ยเก่งสุดเพศตลอดกาลเราพูดกันตลอดนะครับว่าถึงแม้จะมีการซิกแซก แต่ความซิกแซกสร้างยอดฐานยกสูงก็คือไม่ว่าเป็นขาขึ้นหรือขาขึ้นชัดเจน ตอนนี้ยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ทั้ง 10 วัน 25 วันยังเป็น Golden Cross อยู่ไม่มีปัญหาครับ และส่วนตัวถัดมาที่เป็นตัวรองมาคนนี้พ้นจะเป็นตัวเดิมคือ Amazon ครับ Amazon ก็เป็นการแกว่ง เดิมแต่ Amazon เองในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับ Amazon เนี่ยมันก็มีอาการที่เคยบอกว่าถึงแม้มันจะเกิด Golden Cross ก็ตาม แต่มันก็ชอบแกว่งประเภทที่หลุดค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วัน แต่ไม่ Dead Cross แล้วก็แกว่งขึ้นแกว่งลง แต่ในภาพช่วงที่ผ่านมาในช่วงต้นปีเนี่ยจะเห็นว่า Amazon เนี่ยมันเริ่มสร้างกรอบเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะครับเราต้องลุ้นกันต่อว่ากรอบสามเหลี่ยมกว้างของเขาตรงนี้เขาจะเลือกขึ้นหรือลงกันแน่นะครับ อีกตัวสุดท้ายตัวซ้ายคือ Meta ครับ Meta เนี่ยเป็นภาพที่เพิ่งเกิด Golden Cross ไม่นานนะครับและภาพตอนนี้ยังเป็น Golden Cross อยู่เพียงแต่ว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่มีการชะลอตัวและปรับตัวลงบ้างนะครับหลังที่เป็นเกิด Golden Cross แล้วขึ้นพ้นค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันได้ครับ เอาละครับมาจะดู อ่านอื่นต่อหรือเอาคำถามไหมครับหรือจะดูกลุ่มอุตสาหกรรมหรือจะดูหุ้นมอสไอที
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มองกันนะว่าเจ็ดนางฟ้าเนี่ยเป็นเสร็จแล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลยนิ่งมากนะปีแล้วปีอะไรประมาณนี้นะครับคือมันเหมือนกับว่า ไม่ได้หวือหวานะเหมือนอย่างที่แบบหลายคนตั้งใจเอาไว้หรือว่าหลายคนคาดหวังเอาไว้นะครับก็ ไปแล้วก็มีความรู้สึกก็งั้นๆนะครับ ความหวือหวาไม่มีนะสู้แบบหุ้นไทยในช่วงนี้ยังไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็ ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆติดตามกันไปก็แล้วกันขอสักคำถามหนึ่งอาจารย์ชอขอสักคำถามหนึ่งนะครับ
ครับ
นะครับท่านนี้นะครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ เขาน่าจะเข้ามาแซวว่าเงินเย็นก็คือเย็นนี้ต้องใช้ <laughs> ประมาณนั้นเบ็ดเสร็จแล้วนะครับวันนี้เนี่ยกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับจากกราฟนี่ยังไงดีครับอาจารย์ชอครับ
คือกลยุทธ์นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็ในภาพหลักที่บอกนะครับเซ็ตจะเป็นขาขึ้นแล้วการพักตัวชะลอตัวเนี่ยช่วงนี้ยังมีโอกาสลุ้นว่าอาจจะเป็นพักตัวช่วงสั้นเหมือนเดิมนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเซ็ตได้ปรับตัวย่อตัวมาบ้างเนี่ยก็เป็นเรื่องดีแล้วก็รอดูลุ้นดูว่าเซ็ตจะหยุดการย่อตัวตรงนี้ตรงตำแหน่งไหนแล้วพอเขาหยุดการย่อตัวเนี่ยเราก็หาจังหวะที่หุ้นปัจจุบันดีที่ราคายังไม่สูงมากนักยังไม่ overbought ซื้อได้นะครับหรือ ถ้าเราโชคดีกว่านั้นไปเจอหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีที่เพิ่งเริ่มต้นเป็นขาขึ้นราคาหุ้นยังต่ำกว่าพื้นฐานด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถ้าหาได้ที่นี่หายากนิดนึงนะครับเพราะตลาดมันเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนมกราแล้วครับ
นะครับอ่ะได้ครับถ้าเช่นนั้นก็นะครับยังไงก็เดี๋ยวนะครับวันจันทร์เรากลับมาคุยใหม่วันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ชอขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ชอโชติวงศ์เพชรประสิทธิ์นะครับจาก Quest Aspen นะครับเอาละช่วงนี้เราไปพักกันแป๊บนึงนะ
ถูกใจกดไลค์ ใช่เลยกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกดติดตาม